ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในหวย รัฐบาลไทย วันนี้ก็มาเจอกันในหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาหนังสือก็มาดูคำเตือนนะมาดูคำเตือนก่อนนะครับ ดูคำเตือนนะครับ ก็คำเตือนนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดหวยแม่นๆนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็เป็นลูกทุ่งกองยาวนะครับ EP นี้นะครับ ลูกทุ่งกองยาว ก็มาดูหน้าแรกกันเลยนะครับ หน้าแรกนะครับ เลขมงคลนะครับ147นะครับ เด่นล่างนะครับ มาดูของงวดที่แล้วนะครับ เพราะว่าเลขมันเด่นล่างนะครับชุดนี้นะครับ งวดที่แล้วเข้า369นะครับเข้าไปที่3กับ6นะครับ เด่น ดับมือพระการนะครับ469นะครับงวดที่แล้วมาที่6นะครับ หลับข้อมูลบนนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ047นะครับเข้าไปที่7นะครับ แต่ไม่มี97นะครับข้อมูล2ตัวท้ายนะครับหลัก10นะครับ037นะครับ เข้าไปที่3นะครับ ลาบจากซื้อไทยนะครับ369นะครับ ก็เข้าไปที่63นะครับ แต่ชุด2ตัวไม่เข้านะครับไปเข้าคู่โต๊ดนะครับ ให้เห็นไหมครับคู่โต๊ดนะครับ ลาบจากซื้อไทยนะครับ867นะครับ เข้าจาก นี้ งวดที่แล้วเด่นบน6นะครับ ก็มี687นะครับ นี่ข้างล่างเด่น3นะครับเข้าไปที่36นะครับ ก็ตามต่อวันนี้นะครับตัวหนังสือมันเล็กนะครับแอดจะดึงปรับมาให้ ใหญ่หน่อยนะครับ ก็อาจจะไม่เต็มหน้าหน่อยนะครับ มีข้อบนนะครับ1นะครับมีข้อล่างนะครับ4นะครับงวดนี้งวดที่แล้วมีข้อบน6นะครับ ข้อล่างนะครับ3นะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ ครับ ใครจะแคปนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่แล้วนะครับ ตัววิ่งถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็มี2เล่มนะครับมี2เล่ม เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ เข้าบ้าง แต่งต่อเลยนะครับ ต่อเลย หน้าที่2นะครับหน้าที่2มันเป็นดูดวงนะครับใครจะดูดวงนะครับ สีเล่มนี้มีให้ดูดวงด้วยนะครับ ก็มาดูหน้านี้เลยครับ นายแน่มาก457นะครับ457เด่น3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็งวดที่แล้วก็369นะครับ369ก็เข้าไปที่369นะครับงวดนี้457นะครับ รวยแล้วนะครับงวดที่แล้ว3กับ6นะครับ เข้าไปที่36มาคู่เลยนะครับรวยแล้ว วันนี้ครับ วันนี้ให้4กับ7นะครับรวยแล้ว เรามาดูหน้านี้นะครับ ตาคมกล้องดำนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ157นะครับ157นะครับ ชนกันที่5นะครับ5นะครับ5นะครับ หน้านี้กลับมาเข้าอีกนะครับ3อาจารย์ฟันธงนะครับวันนี้ให้4กับ5นะครับ 3จานฟันธงแม่นนะครับงวดที่แล้วให้39นะครับฟันธงมาที่3นะครับก็เข้าไปที่36นะครับ วันนี้ฟันธงไปที่4นะครับ4กับ5นะครับฟันธงไปที่4ชนรวยแล้วนะครับ ไม่พอนะครับ3กับ9นะครับเข้าไปที่36นะครับงวดที่แล้ว วันนี้ให้4กับ7นะครับรวยแล้วนะครับ มาตามกันต่อครับ สิทธิ์ลองคิดนะครับก็งวดที่แล้วก็พลาดไปนะครับ ยอมรับว่าพลาดนะครับก็ตัดก็พลาดนะครับแต้มเดียวนะครับ86นะครับเอสก็ซื้อแค่86นะครับ83 86 80นะครับ มาดูงวดนี้นะครับ แต่หลักเข้ามานะครับหลัก8มานะครับงวดที่แล้ว นี่นะครับ ใครจะแคปไว้นะครับ นี่ของวันนี้นะครับ0679ครับ0679นะครับ น่าจะติดมาตัวหนึ่งนะครับงวดที่แล้วเข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับเอ้าแอดเขียนผิดนะครับ ใช้เขียน687นะครับเขียน867นะครับ687นะครับ ก็เข้าไปที่8นะครับงวดที่แล้วนะครับ แต่จับคู่ไม่เข้านะครับ ตามมาต่อนะครับ เลขสวัสดีนะครับ3กับ6นะครับ เอาวันนี้ให้4กับ7นะครับ4กับ7 4มาเยอะนะครับ4 4 4นะครับ ก็ไปตามกันต่อเลยนะครับ หน้า8นะครับ ทีเด็ด หวยรวย ก่อนใครนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ตัวเด่นก็มานะครับ3469นะครับ3469นะ พัดลมนิดนึงนะครับแอดร้อนนะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมนิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับ1578นะครับ1578ข้อมูลบนนะครับ157นะครับ งวดที่แล้วให้บนลงล่างนะครับ นี่ครับ36นะครับ36ให้บนลงล่างนะครับ นี่ครับงวดนี้นะครับ มันไม่เห็นหมดนะครับ ต้องแคปทีละอันนะครับ เข้า36งวดที่แล้วนะครับอันนี้ของวันนี้นะครับ1เด่น1นะครับ เน้น19 419นะครับ ไปตามต่อนะครับ อันนี้แอดก็ ไม่ได้ตามนะครับ มาถึงอาจารย์ หน้าที่10นะครับ หน้าที่10นะครับ ก็เข้าไปเต็มๆนะครับ สำหรับ เอกลิขิตมงคลนะครับ งวดที่แล้วนะครับ456เข้ามาที่36นะครับข้างบนนะครับ369นะครับ687นะครับ ก็เข้าไปเต็มๆนะครับ6 8นี่ครับเข้า นี่ก็เข้านะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็ ไปแคปไว้นะ วันนี้ชน4นะครับงวดที่แล้วชน6นะครับ นี่ชน4ก็ไปต่อเลยนะครับ วันนี้4กับ5นะครับเศรษฐีแจ็คพอตนะครับ4กับ5นะครับดึงเด่นมาที่4นะครับงวดที่แล้วดึงเด่นมาที่3นะครับ ตอนนี้ครับงวดที่แล้วดึงเด่นมาที่3นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับเข้า36งวดที่แล้วนะครับ36ล่างนะครับ นี่ของงวดที่แล้วนะครับ เนี่ยของงวดที่แล้วนะครับเข้า36นะครับ นี่037ก็มา3นะครับนี่0360เด่น3กับ6นะครับ มาดูวันนี้นะครับมาดูวันนี้ของวันนี้นะครับ ก็456นะครับ456 458นะครับ458ไม่ใช่456ก็ บนนะครับ1578นะครับ1578นี้เด่นล่างให้0นะครับเด่นบนให้4นะครับ41 42 48นะครับ01 04 07นะครับ มาชนกับอาจารย์ เอกลิขิตนะครับ มาหน้านี้กันต่อนะครับ มหา อินซิเดน งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเข้าแต่บนนะครับ ด้านเหนือนะครับเข้า3กับ6ล่างให้0กับ9นะครับ แต่มี3อยู่นะครับใต้นี่ครับ4ตัวนี้มี3อยู่นะครับ นี่เข้าบนนะครับ8 7ก็เข้าไปที่บนนะครับ ตามต่อนะครับ วันนี้เหนือนะครับให้4กับ5นะครับ4กับ5 4 4 5 0 7นะครับเหนือนะครับเห็นใต้นะครับ1278นะครับ1278นะครับ สำหรับข้อมูลข้างสูงข้างต่ำนะครับ สูง5นะครับต่ำ1นะครับ งวดที่แล้วสูง3นะครับ ข้างต่ำ2นะครับ แต่ไม่มี36นะครับงวดที่แล้ว มาดูอันนี้นะครับ เลิกวันรวยวันออกนะครับ157นะครับ157ดึงเด่นมาที่1นะครับ ล่างนะครับดึงเด่นมาที่5นะครับ งวดที่แล้วดึงเด่นไม่เข้านะครับ แต่มาเข้าล่างอยู่นะครับ ล่างเข้า36อยู่นะครับ เข้าไปที่6อยู่นะครับ มี63นะมีแต่62นะครับ เนี่ย ไปเทียบ มัน3ตัวมา1ตัวนะครับ260นะครับงวดที่แล้วนะครับงวดนี้157นะครับ ไปกันต่อนะครับ วันที่16เมษายนนะครับดูวันที่เอานะครับ หน้านี้แอดก็ให้ดูนี่นะครับเศรษฐีพันล้านนะครับ157นะครับ157งวดที่แล้ว439นะครับ ก็เข้าไปที่3นะครับ เลขดวงดาวจักรวาลก็เข้านะครับ เข้าไปที่3นะครับงวดที่แล้วนะครับ มาดูกันนะครับงวดนี้ให้4นะครับเลข ดาวจักรวาลนะครับ3ตัวมี057นะครับ057นะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับ157นะครับ สู้ๆนะครับ157นะครับ เห็นเยอะมากนะครับ157เน้นไปที่157นะครับ เน้นที่มี1มี5มี7ครับ มาเกมก็ยังติด157นะครับ งวดที่แล้วมาเกมก็349นะครับ นี้สู้เว้ยก็349นะครับ นี่ก็349นะครับ3เจ้านี้นะครับ มาชน3อีกนะครับ อันนี้เข้าไปที่36นะครับทีมปาอูจริงใจนะครับ มาดูวันนี้นะครับ ทีมปาอูจริงใจนะครับให้1กับ5นะครับข้างล่างนะครับ14 16 19นะครับ54 56 59นะครับ157นะครับก็ตรงกับอันนี้นะครับ ก็ติดไว้นะครับ งวดที่แล้วก็ติด3กับ7นะครับ เลขเด่นดังนะครับงวดที่แล้วนะครับ มันให้แคบไว้ไม่หมดนะครับ4 3นะครับงวดที่แล้วเลขเด่นดังงวดนี้เลขเด่นดังให้4นะครับ4ก็จะผ่านหรือเปล่านะครับ ก็ตามต่องวดนี้ครับ นี่ครับเลขมันจะอยู่แค่นี้ครับ1 5 7 4นี่ครับ4ตัวนี่เอาไปจับ ได้เลยนะครับถ้าใครมีเลขเด็ดเลยดัง เลขฟันธงชี้ขาดนะครับ บนนะครับ งวดที่แล้วให้6นะครับงวดที่แล้วให้6นะครับ งวดที่แล้วให้6นะครับ6 8 3 6เข้าไปที่6นะครับ วันนี้ให้เด่น5นะครับเด่น5เด่น5เอาฟันธงชี้ขาดมาที่5นะครับ นี้เลขมองบนนะให้0กับ9ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วมาดูวันนี้ครับ1กับ4นะครับ ก็อาจารย์อารักษ์จับมืออาจารย์สิทธิโชตินะครับ145นะครับ145กองวันที่แล้วนะครับเข้าไปที่36นะตัวกลับนะครับ มันเห็นไม่หมดนะครับ เห็นไม่หมดนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเข้าอยู่นะครับ145นะครับข้างล่างครับ ล่างน่าจะเน้น1กับ5นะข้างล่างนะ เนี่ยครับ ก็เข้าไปที่3นะครับงวดที่แล้ว389นะครับ วันนี้ให้145นะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับก็ติด1กับ5อีกแล้วติด4อีกแล้วนะครับก็อยู่ใน3ตัวนี้นะครับเลขเด่นๆนะครับ แปรกงนะครับ5กับ7นะครับก็มี5อีกแล้วนะครับ จับตาทะเบียนรถแอดนะครับทะเบียนรถแอด1551นะครับก็เลขจะออกใกล้ๆตัวนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาหน้านี้ต่อเลยนะครับหน้าที่18ครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่36นะครับ เนี่ย6 7 ก็เข้าไปที่36นะครับ แคปไว้นะครับ เรามาดูวันนี้นะครับ นี่ของวันนี้นะครับพลังโชคพลัง เลขนะครับ15นะครับ15ทะเบียนรถแอดนะครับทะเบียนรถใหญ่นะครับก็ติดไว้นะครับ157นะครับ157นะครับเผื่อมีโชคนะครับ ยุ้งไผ่นะครับยุ้งไผ่นะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับยุ้งไผ่3กับ6นะครับไอ้เหนือลงล่างนะครับแต่ว่าเลขเด่นเขาเข้า3กับ6นะครับ เนี่ยใน4ตัวนี้วิ่งได้บนล่างนะครับบนล่าง มาแน่นอนนะครับ ตามต่อครับ วาสนาพาโชคนะครับ ให้เด่น7นะครับงวดนี้ หลักร้อยนะครับ0267นะครับ0267งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับที่แล้วไม่เข้า ดำปากน้ำนะครับ4นะครับ41 42 48ครับ112 15 18 10นะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ หน้าปกหลังนะครับก็เข้าเหมือนเดิมนะครับวันที่6 8 3 6เข้าไปที่3นะครับ ตามต่อนะงวดนี้นะครับ งวดที่แล้วมาที่3นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอฝาก FC ที่เข้ามากดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ใครมีน้ำจิตน้ำใจช่วยสนับสนุนช่องนะครับ ก็มีหมวด Super Thanks นะครับ ใครสมัครสมาชิกช่องก็ทักมาได้นะครับ ใครสมัครไลน์แบบพิเศษก็มีนะครับก็ทักมาได้นะครับตามที่เคยให้ไลน์ไปนะครับ 0859216042 นะครับ ทักมาส่วนตัวได้ครับ ก็จัดให้ชุดพิเศษนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใน EP หน้านะครับสื่อยี่ปัวนะครับ นี้ FC ขอมาก็จัดตามคำขอนะครับ